สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที เดอร์ Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ คือเรียกว่าผมอยากจะมาสุ่มไอ้ซากุระอันนี้นานแล้ว แต่ว่าพอดีแบบไอ้โฟ ไอ้ <laughs> Clover ชมพูนะครับ แต่พอดีของมันหมดตลอดเลย ผมก็เลยไม่ได้สุ่มสักที วันนี้เรียกว่า เพิ่งจะรีของไปไม่นานก็เลยว่าจะจัดซะหน่อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวของที่เรามีนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เอามาให้หมดเลยได้ไหม เอามาให้หมดเลยแล้วกันครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ เหมามาให้หมด มีทั้งหมด ร้อยห้าสิบซากุระ ไม่ใช่ซากุระเลยไอ้โฟรีโคเวอร์เออมาดูกันเรียกว่า อยากได้ <laughs> อุ้ยทางเซิร์ฟเวอร์มีอันเดียวเองอะทุกคนดูดิ โคตรยากอะเปิดกันแล้วกันเปิดกันละปะ ปะเปิดเลย อืมยังไงต่อแล้วก็สะสมไปด้วย อืมสะสมไปด้วยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรฮะไม่ได้อะไรสักอย่าง อุ้ย อะไรหรอ ปันผลวันนี้อ๋อฉันอ๋อเอาการ์ดไปให้ใช่ไหมแล้วรวมได้หนึ่งใบ ไม่รู้กันคืออะไรอะไปอ่ะไปต่อฮะเริ่มใหม่ครับผมขออนุญาตเปิดทีละสิบใบไปเลยนะมันจะได้เร็วนะครับเปิดทีละสิบใบแล้วปุ๊บ ไม่แสดงแล้ว อืม เป็นยังไงบ้าง อืมเก็บการ์ดธรรมดาไปเก็บไปเก็บไป อืม เริ่มใหม่เริ่มใหม่มาบ้างไหมอืมเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็น <laughs> ที่รีอันนี้อันที่สองก็ถือว่าดีอยู่นะ ดีอยู่เฮ้ยของมันก็ไม่ได้แย่นะ ของมันก็ไม่ได้แย่ไปอีก สิบอันเฮ้ยปึ้งปังปึ้งปังอะไรกันวะอ๋อมีอันไหนอันนี้กับอันนี้ฮะอ๋อก็ก็ดีเซนซิลโลนก็ดีแต่ว่าผม อยากได้เศษว่ะ <laughs> อยากได้เศษอีกสองอันจะได้ไปแลกครับ อันนี้คืออะไร โอ้โหหลังสุดเลย What สิบใบมันก็เพลินๆดีนะ แล้ววันนี้คืออะไร อันนี้ มีแต่การ์ดอันนี้ มีแต่การ์ดใบนี้สะสมไปเรื่อยไม่ได้ก็สะสมไปเรื่อยเปิดไปอีกสิบอันนี้คืออะไร โอ้โหชิ้นส่วนรูนครับไป เริ่มต้นใหม่ไปต่อ อันนี้คืออะไร เออได้อันนี้สักที ขออีกอันนึงขออีกอันนึงผมมีเศษละสามอันผมอยากได้อีกสองอันขออีกสองอันเองอันนี้คืออะไรโอ้โหเนี่ย <laughs> มันเลยไปอันนึงว่ะมันเลยไปอันนึงก็นึงนะ ขอขอนี้ขอนี้โอ้โหมึงก็ไปสลึกเลย มึงก็ไปกูสลึกเลย แล้วยังไงต่อเนียน เนียนโอ้โหอยู่หลังสุดเนียนโอ้โหเงิน <laughs> เงินไหลเป็นว่าเล่นเลยอ่ะโอ้โหใครได้แบบ ไปนี่ตูมตาม มีตูมตามกันบ้างโอ้โหการ์ดผมไปยาวๆตรงนู้น อืม ไหลแบบ เป็นน้ำอุ้ยชิ้นส่วนแต่มัน โอ้โหก็ยังไม่อยากได้ชิ้นส่วนเท่าไหร่นะโอ้โหอยากได้แบบนี้จังเลยครับ <laughs> เมื่อไหร่จะออกไหมเราอืมจังหนับเป็นโอ้โหมันข้ามไปข้ามมาว่ะทุกคนเหลือยี่สิบอันยี่สิบอันแล้วนี่อันมาคือโอ้โหไม่ตรง <laughs> ไม่ตรงโจทย์เลยสักอัน ซากุระ ซากุระ โอ้โห ไม่มีจริงอ่ะทุกคน แม่งเศร้าอ่ะ เหลือแค่สามอันก็เท่านี้พอครับ เราไม่เปิดโลมานะ เปิดแบบขำๆไหมฮะ โอ้โห เดี๋ยวว่ามีเพื่อนผมเขาได้ แมวมาเป็นแสนเลยฮะ เรียกว่า โอ้โห บึมบัมซัมเบ้ แต่เราดิไม่ได้อะไรสักอย่างอะเรา <laughs> นี่ของเพียบเลย อืม ผมของเต็มอยู่ค่อยมารับแล้วกันนะ แต่ก็ ของเติบโตอ่ะมันก็แจกฟรีอะ เออ มันก็แจกฟรีทุกคนก็อย่ามาลืมแบบไปแลกแล้วก็สุ่มกันนะยังไงเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วนะฮะ อีกไม่นานนี้หมดวันไหนวันที่สิบแปดเดือนสิบอีกสิบวันก็จะหมดแล้วฮะ ผมมาสุ่มตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวเก็บสะสมใหม่นะครับ แล้วค่อยเปิดใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใครที่ได้ของดีก็ขอโชคดีแล้วกัน แล้วก็อย่าอย่างที่บอกทุกคนอย่าลืมมาดูข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดบางคนที่ของมันมี มันมีแบบ <laughs> บางคนที่มาเปิดตอนของหมดนะทุกคนมันก็จะไม่ได้ของพวกนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาดูตรงข้างล่างก่อนนะว่าอะไรเหลือเท่าไหร่นะครับ มันจะได้รู้ว่าเราเปิดแล้วมีการได้ของรางวัลอะไรบ้างนะ อ่ะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็คงเท่านี้ให้ไงขอบคุณมากที่ติดตามนะผมฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยถ้าผมไลค์กดลงคลิปแจ้งกันสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ